ให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ เขาจะโผล่ออกมาด้านบน สอด เส้นนี้เส้นแรกมันจะมาถึงรอบเสร็จ ปล่อยค่ะ เอามือกดไว้ เอามือกดไว้ มาค่ะ วันนี้ยายทิพย์จะพาพับดอกกุหลาบเหรียญโปรยทานค่ะ ดอกกุหลาบ กุหลาบจิ๋ว เราพับขึ้นมาเดิมนะคะ ล็อกเหรียญ เป็นการล็อกเหรียญ เขาจะไม่หลุดแล้วทีนี้รอบนี้ ล็อกเพราะว่าเราล็อกทั้งด้านในด้านนอก เห็นไหมคะ สังเกตไหมริบบิ้นที่เย็บ สอดแล้วดึง เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกัน เส้นสุดท้ายสอด นี่จะทำการสอดค่ะ สอด จับขึ้นมาเส้นของเขา แล้วก็สอดเข้าในรูของเขาเอง นี่ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3แล้วก็สอดใต้เส้นที่1หมุนประมาณสัก3รอบ 1 2 3หมุน3เอาเส้นสั้นมา เส้นที่4ทับเส้นที่3แล้วก็สอดใต้เส้นที่1แต่ที่ไม่ได้เอากรรไกรมา ถ้าสมมุติเราตัดนี่ค่ะ ก็จะกลายเป็นกุหลาบแล้ว กุหลาบจิ๋วสวยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้ เราเอามือกดไว้นะคะ แล้วจับหมุนค่ะ หมุน หมุนนะ หมุนค่ะจับเส้นข้างนอกนะคะ เส้นที่อยู่ข้างนอกเห็นไหม จับเส้นที่อยู่ข้างนอก สอดใต้ มุมที่เราหมุนเมื่อกี้ค่ะ รอบเสร็จ ปล่อยค่ะ เอามือกดไว้ เอามือกดไว้ เส้นข้างล่างเหมือนเดิม เหลือ2เส้นแล้ว จับเส้นข้างล่างก่อน เราใช้มือดึงอีกเส้นหนึ่งไว้เพื่อให้หลบทาง ก็สอดค่ะ ที่พับ10เซนเมื่อกี้จะเหลือนิดเดียวพอดี เสร็จแล้วกลับด้านมาค่ะ กลับด้านมา ทีนี้เราจะมาทำกลีบกุหลาบแล้ว เราติดอยู่แต่ไม่เป็นไรเราก็ ม้วนออกมา เสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม เส้นข้างล่างเหมือนเดิม เหลือ2เส้นแล้ว จับเส้นข้างล่างก่อน เราใช้มือดึงอีกเส้นหนึ่งไว้เพื่อให้หลบทาง ก็สอดค่ะ สอดใต้เหมือนเดิมค่ะ มันจะมี สอดถัดมาเรื่อยๆค่ะนี่ แล้วก็ สอดใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ ง่าย เห็นไหมคะเราลองพับลงเหมือนกับถ้าสมมุติเราตัดติดอยู่แต่ไม่เป็นไรเราก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม สอดให้เขาเป็นกลวยแบบนี้นะ สอด สอด สอดโค้งเข้ามา สอดใต้นี่ จับเส้นที่อยู่ใต้อีก ได้แบบนี้ ได้แบบนี้เราเอามือกดไว้นะคะแล้วจับหมุนค่ะหมุน หมุนนะ หมุนค่ะนี่ค่ะ นี่ จะกลายเป็นกุหลาบแล้ว กุหลาบจิ๋วค่ะ กดนิดนึงให้เขาอยู่ เห็นไหมคะเป็น8เส้น กลับด้านกลับด้านเอาเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ ล็อกเหรียญทีนี้ นี่เลย แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับ กดนิดนึงให้เขาอยู่ เห็นไหมคะเป็น8เส้น กลับด้านกลับด้านเอาเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ ล็อกเหรียญทีนี้ เอาเส้นที่หนึ่ง พับไว้แล้วก็เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง จับเส้น ที่สองทับเส้นที่หนึ่งจับเส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ ทับเส้น ที่สามติดอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ จะกลายเป็นกุหลาบแล้ว กุหลาบจิ๋วค่ะ เอาเส้นที่หนึ่ง พับไว้แล้วก็เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เข้าไปในบนเส้นของเขาเองอะค่ะสอดมาแล้วเขาจะโผล่มาด้านบนกีบพอดี นี่ค่ะ เหมือนกันสอดหมุนประมาณสัก3 รอบ1 2 3หมุน3ได้แบบนี้ ได้แบบนี้เราเอามือกดไว้นะคะแล้วจับหมุนค่ะ หมุน หมุนนะ หมุนค่ะง่าย เห็นไหมคะเราลองพับลงเหมือนกับถ้าสมมุติเราตัด เอาเส้นสั้นมาง่าย เห็นไหมคะเราลองพับลงเหมือนกับถ้าสมมุติเราตัด สอดค่ะนี่เสร็จแล้วเราจะทำกลีบกุหลาบเราจับเส้นหนึ่งขึ้นมาสอดให้เขาเป็นกลวยแบบนี้นะ สอด จับเส้นข้างนอกนะคะเส้นที่อยู่ข้างนอกเห็นไหมจับเส้นที่อยู่ข้างนอกสอดใต้ มุมที่เราหมุนเมื่อกี้ค่ะ ติดอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม เส้นข้างล่างเหมือนเดิมเหลือสองเส้นแล้ว จับเส้นข้างล่างก่อน เราใช้มือดึงอีกเส้นหนึ่งไว้เพื่อให้หลบทาง ก็สอดค่ะ กดนิดนึงให้เขาอยู่ เห็นไหมคะเป็น8เส้น กลับด้านกลับด้านเอาเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ ล็อกเหรียญทีนี้ เอาเส้นที่หนึ่ง พับไว้แล้วก็เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง ให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ เขาจะโผล่ออกมาด้านบน สอด เส้นนี้เส้นแรกมันจะมาเดิมนะคะล็อกเหรียญเป็นการล็อกเหรียญเขาจะไม่หลุดแล้วทีนี้รอบนี้ ล็อกเพราะว่าเราล็อกทั้งด้านในด้านนอกเห็นไหมคะสังเกตไหมริบบิ้นที่เย็บ สอดโค้งเข้ามา สอดใต้ จับเส้นที่อยู่ใต้อีก ที่พับ10 เซนเมื่อกี้จะเหลือนิดเดียวพอดี เสร็จแล้วกลับด้านมาค่ะกลับด้านมาทีนี้เราจะมาทำกลีบกุหลาบแล้ว เรา สอดใต้เหมือนเดิมค่ะ มันจะมี สอดถัดมาเรื่อยๆค่ะนี่ แล้วก็ติดอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม นี่เลย แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับรอบเสร็จ ปล่อยค่ะเอามือกดไว้ เอามือกดไว้เสร็จแล้วเราจะทำการล็อกเหรียญเพราะว่ามันเป็นเหรียญเล็กนะคะมันเป็นดอกกุหลาบ เรามาทำการล็อกเหรียญเอาเหรียญวางค่ะติดอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม รอบเสร็จ ปล่อยค่ะเอามือกดไว้ เอามือกดไว้ติดอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ ม้วนออกมาเสร็จแล้วก็พับค่ะ สอดเหมือนเดิม ที่พับ10 เซนเมื่อกี้จะเหลือนิดเดียวพอดี เสร็จแล้วกลับด้านมาค่ะกลับด้านมาทีนี้เราจะมาทำกลีบกุหลาบแล้ว เราดีค่ะ นี่ จะกลายเป็นกุหลาบแล้ว กุหลาบจิ๋วค่ะ สอดโค้งเข้ามา สอดใต้ จับเส้นที่อยู่ใต้อีก นี่ค่ะ นี่ จะกลายเป็นกุหลาบแล้ว กุหลาบจิ๋วค่ะ ให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ เขาจะโผล่ออกมาด้านบน สอด เส้นนี้เส้นแรกมันจะมา สอดค่ะนี่เสร็จแล้วเราจะทำกลีบกุหลาบเราจับเส้นหนึ่งขึ้นมา เอาเส้นที่หนึ่ง พับไว้แล้วก็เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้น